เที่ยงบ๊ายบาย
มาพี่น้องครับกินข้าวครับพี่น้องกินข้าวยามมื้อเช้าได้หยังกินได้ขัวหนู ได้ขัวหนูครับพี่น้องครับพวนอันนี้ก็ปลาไหลแต่แต่เมื่อคืนนี่
แต่บ่อุ่นมันบ่มันบ่แซ่บอ่ะจ้ะ
หมกปลาไหล
อืมบ่มา
บ่แม่นหมกอัน
เดี๋ยวผมอุ่นให้หมดเลย
ขัวแต่เมื่อคืนนี่
เอาก็อันเดียวกันมันมันก็ไปอ้อมก็ไป
อันนี้มันหมกหมก
บ่อันนี้
ตักมาให้อั่นตักมาให้พี่มดเราไปกินเรากินแล้วเอาไหม
มาเริ่มเด้อ
เอานั่นไหมขัวปลาไหลขัวปลาไหลแต่เมื่อคืน
เดี๋ยวแม่
ยังบ่ได้ดอกอยู่ข้างกระเป๋าอยู่ข้างกระเป๋านี่
กลัวไปไหนเอา
ขัวปลาไหล
ตัวที่ว่าเจ้าตักไปเมื่อคืนนี้
แม่นพี่มดเราไปกินอืมแซ่บเลย
สีมือจันทิศ
ได้ละ
อิหยัง
เฮ้ยถึงทำไม
ข้าวก็ร้อนๆบาดนี้เอ้า
อืมไม่กินมัน
คน
คุยเย็นมันขึ้นนะครับคุยเย็น
มาได้เอ้ยนั่งจมมุ่นนั่นนะใส่ไว้นี่มื้อเช้าก็ยามเด้อเด้ออืมเอาอยู่
เจอกัน
นี่สามอันอยู่ทางนอกกันสองอัน
จะจักเถอะ
อืม
ยามเป็นบ่ล่ะ
บ่วง
ฮะ
หนูบู
ยามเป็นบ่
หนู
ยามเป็นบ่
มัน มันรู้บ่วงมันเลย
เจอกัน
อืม
สาม
ใส่เจอกัน ใส่สาม
พอกินเขาแล้วกูไปจะแตกเขาขึ้นก็บ่ว่า
มันมีคำสั่งเลยเวทีบ่ล่ะหรือบ่
มึงเก็บยังไงกัน
เดี๋ยวฟ้ามาอยู่หั่นล่ะ
เนี่ยทีมงานจานดนตรี
มามามา
มาแม่
ทานข้าว
อันนี้คือเซียวบอลเดี๋ยวเยี่ยมบักลักไหม
แซ่บๆมา
มาเด้อมาเด้อ
โอ้บดีอาจารย์ดนตรีโอ้โอ้สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้คือเซียวบอล
ดีครับ
เดี๋ยวเยี่ยมแม่ยายเจิด
เบลเยียม
ขอหนูครับขอหนู
เบลเยียม
โอ้
ครับ
เดี๋ยวคือไอ้จื้อคือสิแซ่บครับแซ่บครับบ่
เดี๋ยวเยี่ยมไม่จะรู้จริงเลยนะ
ครับ
สุดยอดเนาะเฮ็ดเต็มแซ่บบ่โอ้ตอดงอเลย
อืม
เอามันคือว่าว่าสันยำไหนมึงจะมาเมื่อป้าไหวพอมึงมีหนูหลายตัว
จ้า
อันนี้ยายจืด
มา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 ขวหนูขวหนูจ้าอืมมันครับมันมัน
เออ
สุดยอดครับ
อันนี้
ครับครับ
นี่นี่จานบูดจานบูดจานบูด
ครับดีครับ
จานดนตรีทุกคน
แซ่บอะไรครับ
ฮะ
ครับผมครับครับครับ
ยามได้สิมาเนี่ยกูถามแปดสิบแปดปีละอันนี้พ่อพญาพ่อพญาเฮาพ่อพญาใน อันนี้เฮาหั่นละ
อืม
ในวงสาวหน่อยเฮา
สวัสดีครับกินข้าวเด้อ
เอา
หืมหรือว่าอะไรก็
มันเหลือเคี้ยว <laughs> โอเค กูวางไปแล้ว เอกอาสยามกับช้างแม่มันเนาะโอ้เคี้ยวเคี้ยวมันละไปไปกูฮับ อันนี้บ่เห็นแล้วโอเค
เกี่ยวดิถ้ายุนมันนั่งสกุลปื้อปื้อ
มันไปอยู่น้ำกัน
ครับอีกครับ
อ่า ผมแล้วก็บักอันนี้ บักลักแล้วก็บอดจูมันไปอยู่น้ำกัน นอน
เทศเลย
กงเขาละเดือเยี่ยม
คืองานยังไง
ลองไปลองเพลงดีกว่า
อืม
ก็ครับบอกกันเท่านี้แหละบ่บ่บ่อวดอ้างอันนี้เป็นแบบ
อืม
โทรมาพอดี
มีแนวตักบ่
แต่พี่ตักคือกันมัน
พี่สัตว์อยู่ในคนในในกล้องเขาในเขาในเขาในกล้องเขา
ในหัวเท้าในหัวเท้า
ในหัวเขาในหัวเขา
แค่ยังไม่เบิดเจ้าดูแลเราเลย
มันเป็นอยู่
เราค่อนข้างที่
เดี๋ยวถึงเมื่อ
กลับนี่อยู่เด้อ
เราที่เขาบ้าง
หึถึงเมื่อปะ
มันอยู่ในป่าเขาจะ
เอามา
นี่แหละมันกระบ้านบ่
ก็ที่แอดมินสมหมายต้องดูแล
อ่า
โอ้สมัยว่าเบิ่งแล้ว
ไอ้หนุ่ยว่าเบิ่งก่อน ไปจะเบิ่งแล้ว
กูจะได้มั้งกูจะแบบกูมี
โอ้ยกลับอยู่เด้
อืม
อันนี้คู่ใส่น้ำ
อืม
อันนี้ถุงใส่เอียน
อืม
อืมเขาบอกว่าเอาเอียนใส่ใส่คุ
อืม
เราก็เอา
น้ำเต็มเลย
แล้วเอาน้ำในคูกับเอียนอะเทใส่ถุง
อืม
อันนี้คือผมเข้าใจเลยว่าเราอัน
บ่เคยบ่เคยแล้วบ่เคย
อืมบอกว่ามันจะมีครอบครัวละ
เราถึงขั้นอย่างไรแบบเอาหมอมาเนี่ย
ก็ดูแลเราแหละคุณเนาะอย่าไปอันนี้ว่าเราเด้อ
มันมัน
เนี่ยแต่ผมดูแลเบิดชีวิตแล้วผมยังอยู่แลเลยเนี่ย
ยังไงละยังแรง
เรายังเจียวเลย
สิ่งที่เราไม่รู้ อาจเขาเขาอาจรู้แล้วก็มีก็เป็นร้าน
ก็ถึงจะฮักก็ยัง
กินหัวเต็มกินกินกินน้ำเดียว
เดินทางไกลเอาหูแล้วบัดนี้
อืม
ต่อไปสิบ่มีผู้
เวลาเขามา
เฮ็ดให้กินดิบัด
คอยจะยืมรถมอเตอร์ไซค์เราไปซื้อ
เขาสิหนีเมื่อบัด
อืม
สิ่งซื้อของที่หนึ่งแพงที่หนึ่ง
แม่น
อืม
เขามีมอเตอร์ไซค์ด้วย
อืม
ต้องกะเติมน้ำมันไว้ให้เรา
งาม
เต็มถังไว้
อืม
อืม
แล้วผมซื้อมาให้กันมัน เดี๋ยววุฒิ
นี่เราเตรียม
เดี๋ยวก็ลืม
เดี๋ยวมอไซค์ไปซื้อของกันได้
อืม
เดี๋ยวจะเอาน้ำ
ยืมมอไซค์ไปซื้อของบางครั้งนะ
เติมน้ำมันมาไว้ให้ดอก
อืมเอายืมมอไซค์แน่ว่าซั่น
อืมเดี๋ยวเติมน้ำมันให้
เดี๋ยวเติมน้ำมันใส่ก็มาเติมน้ำมันให้ยี่สิบบาทสามสิบบาทก็ว่ากันไปนะ
เอ๊ะ
เราคนอีสานกันเนาะเราก็ได้มีเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ว่าไฮโซอย่างมากมาย
อืมแม่นบ่
คนบ้านนอกคนบ้านนอกนะครับเราเป็นหมด
คุณนครบ่
นั่นแหละ
อืม
อำเภอหยังเจ้านั่น
เราพิสูจน์แล้วเราอันกลับอี
อำเภอหยัง
กลับอี
ปากปาก
ปากปาก
โอ้ยป้าป้าเนี่ยปีนั้นไปนั่นเพิ่นอันมีงานฉลองอัน
เบิ่งเมื่อวานแหละ เมื่อวานผมเบิ่งกับไปอันเทเอียนไหม
งานกิน
กับจัน
เอาเอา
ป่านั่น โอ้ยเพิ่นมักปลาตะเพียนใหญ่นั่นน่ะเพิ่นเฮ็ดไปแข่งกันอยู่สนามอันสารกลางน่ะโอ้ยม่วนได้ปีนั้นน่ะ <laughs> ไปหูเขาว่าใดบ่โตคือบ่บอกหึเดี๋ยวคือบ่บอกสำเนียงทั้งทั้งนคร
อืม
มันไปหลายจังหวัด
โอ้แล้วเจียมภาษาเจียมนี่คน
ของเสื่อม
ภาษาเจียม
คาถา
ภาษา
ภาษาเสื่อมโอ้
ภาษามันเจียม
นึกว่าคาถาเสื่อม
คนอีสานคนไทยเฮาไปอยู่ต่างประเทศกันตัว
ครับ เข้าวางเลย
เอาไปสักปีประมาณสักสามสี่ปีเนี่ยบ่พอเดือนบ่ภาษาอังกฤษเต็มก็บัด
อืม
อืม
อืมเป็นยังไง
ลืมภาษาบ้านเฮา
เอออ๋อ bus now
เด็กน้อยเด็กน้อยนะ
เออ เขาวางได้มันก็มาบ้านเขา
บ้านบ้านเฮา no
เอาเอาต่อเอาต่อกัน
no
อืมไอ้ยังโน่
no บ่รู้เรื่องเลยเออเขาบอกภาษาโอ้ยเด็กน้อยมันไปฝึกอยู่บนเนาะ
รู้ได้ยังไงว่าเขาลืมภาษาบ้านเขา
เอาไปพูดมันก็จะว่าแต่ภาษาเขาเด้มันบ่ได้สำเนียงของเฮาเด้เด็กน้อยสี่ห้าปีเนาะไปซ้ำไปฝึกไปฝึกเว้าละ
อืม อืม บัดนี้เขามาบ้านเขาติ
มามันเฮ็ดตุลูอยู่นี่แหละ
เขามาเอิ้นบักนาวเขามา
นึกว่า ไอ้ที่เตรียมเตรียมพักผ่อนแล้วกินข้าวบ่แซ่บรู้สึกว่าดึงขึ้นมาก็กินข้าวแซ่บเขาเถอะอ๋อปกติก็ร่างกายดีครับโอเคโอเค
โอ้เด็กขากองเลย
รู้สึกว่าร่างกายอนามัยเติบอยู่
โอ้น่าเต็มแซ่บบ่น่ะเต็มครับ
ตอนก็งอ
ใช่ครับ
ครับครับ
เออโบ้สุดยอด
อันนี้เด้อต้องขอบคุณผู้นี้เด
กินหลายเด้อ้
อผู้นี้ลงฉากมาเนี่ยหาหนูไว้ไว้ไว้ <laughs> นึกว่าสิบ่ตื่นมาได้กินน้ำหมู ขอบคุณพ่ออาทิตย์นะครับอ่าสุดยอดแล้วก็นี่จานโบทของเราเตรียมโบท
ครับผมผมร่วมกันนะครับ
นี่พอติดแล้วติดสมบัติไปสามอัน
ไหนเออพยายามเลยเด้อ
ยามเอา ยามเอาครับเอาติด
มันเช้า
นี่สองทั้งสองคนนั่นแหละ
เอา
อยู่ทางนอกอีกสองอยู่ทางนอกอีกสอง
อยู่ทั้งสองคนเลยบ่เนี่ย
ดูเนาะจานเบิ้มคนนึง
หนูผ่านเบิดเลยสามหลังมันบ่ถือมันตัวใหญ่ไหม
อืม
แม่นอยู่
มันพอได้ถือนำ
ดูไง
อืมมันน่ะเก่งมันมันเก่ง
มันหูจากบ่วงมันเอามือพวกออกเลย
แม่นขวออกซะกันเด้
วางทางมัน
อ่ะตัวนี้ตัวเขากินนึงมือมันคือบกขวกวะ
แม่น มันก็ มือขวออกซะกันเด้
ตัวนี้มันหมุนดูวัยรุ่นวัยรุ่น
มันมนเลย เออวัยรุ่น
อืมเขาได้ขากันมาเขาได้ขามา
เอาตัวก็มีประสบการณ์หลายได้เลยค่ะกัน
เอาขาเรียบได้เห็นบ่
อันนี้เฮ้ยบี
โคโลเดียวมันน่ะ
ครับ
ไอ้แจงหนูแจงหนูสุดนี่ไปจิ้มนะ
ฮะ
ที่ว่าแจงหนูนะครับเคยได้ยินไหมครับว่าแจงหนู
บ่บ่แกงหนูเนี่ยหนูออม
มันเที่ยว
หนูนี่ต้องออม
ว่าหมายความว่าไอ้ร้อยเอ็ดนี่ด้วยนะ
อันนี้เดี๋ยวระวังเด้อผมบ่ได้ว่าเก่งอาหารแกงขนมขั้นออมนี่เฮ็ดตอนโคโลเคเนี่ยใส่ผักใส่หยังเขาได้สดน้ำได้หยัง
ครับครับครับ
เนียนว่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้มันถือว่าคล้ายๆผัดเผ็ด
ครับ
เนี่ยคล้ายๆผัดเผ็ดแต่ว่าเครื่องเครื่องของมันบ่แม่นผัดเผ็ด
เราก็ดีเราเบิดเราเอาหน้าไม่กิน
อืม
เอ้าจันเบิร์ดจะกี่เขาอิ่มไปเนี่ย
แขนอิ่มเลย
เราไปหาน้ำ
อืมมา
กินเราเลยเจ้า
อิ่มแล้ว
อย่ากินหน่อยเถอะ
ลดทุนอยู่
กูใช้แรงงานหลายเนาะแล้วแต่ดอกว่าอันนี้มันขึ้นนี่ไปกินเจ้าไปกินหมูกระทะที่หน้าห้านเดียว
บัววันกินได้ที่ไหน
บอกว่ากินนี่เรากินเต็มตึงๆแล้วเจ้าผมบ่เสียดอก
ว่าบัวคอยนอนเปรย์เลย
สาวสาวสาวบ่เสียดอก
ว่ากิน
เฮาเล่นลำมื้อคืน
บ่บ่
จานเบิร์ดแล้วก็สุดยอดเด้
พอดีบ่
เออเราโทษเรา
พอดีเดะเนาะ
แต่ว่าคันเฮาเดินสายอาจจะเตื้อหลายกว่านั้น
มีหมูกระทะหน้าห้าน
ต้องเอาต้อง
เอาเจ้าเอาเอาเจ้าเอาเจ้า
ต้องเอารวมมาเป็นทีมงานเฮาในอาจารย์เบิร์ดโอ้อย่างไหนเกี่ยวเลยละอย่างหน่อยๆนึง
เตื้อหลายก็บ่ได้บ่หลายหรอก
แม่นเอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม
แล้วแต่แล้ว ก็แล้วแต่ละอีพอ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อ
เออขอโทษหยอกหยอกอีพอ
ช่องผมยาอาทิตย์ลำเพลินนะพี่น้องครับ
หยอกกันไปกันมาเลยครับสามสี่คน
ไปแล้วครับพี่น้องครับ